สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอเจอเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจใน OKJdum นั่นเองนะวันนี้ยูโรปาลีก
Okay.
OKJdum สนับสนุนโดย Line @ambthai04 สนใจร่วมสนุกแอดเลยที่ @ambthai04 เอาคือวันพฤหัสแบบนี้ตี 2ตรงนะพวกแกนะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์อยู่ที่ 7 เฮ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเชอริฟติรัสโพในอำเภอจอมโหดจากมอลโดวานะแมนยูไนเต็ดชนะ
Okay.
3 เสมอ 2 ส่วนเชอริฟชนะ 3 แพ้ 2 ฟอร์มต่างกันพอสมควร นัดแรกเชอริฟเล่นในบ้านก็แพ้ยูไนเต็ดมา 0-2 วันนี้ต้องมาเยือนที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะเอาตัวมาเล่นหน่อยแมนยูวันนี้ 11 ตัวที่คาดว่าจะลงสนามนะ ประตูยังคงเป็นเดวิดเดเฮเหมือนเดิมนะครับมีโดโกดาโลนะวิตอร์ลินเดเลฟริซันโดมาติเนสแล้วก็ตาเรมาลาเซียจะได้โอกาสแทนลุคชอเนาะ3มิดฟิลด์กาเซมิโร่หรือว่ากาเซมิโร่นะจ๊ะ เล่นกับเฟร็ดแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนจะพักบรูโน่1เกมนะ
Okay.
น่าจะเป็นอย่างนั้น 3 ตัวบนเจดอนซานโชอันโตนีเดอะเอียง แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดจังหวะนรกนะจ๊ะ ส่วนเชอริฟนะวันนี้มีมักซิมโกวาเฝ้าเสานะในรับมีกาบี้กิกี้สเตฟานราดูยิชตรงกลางเป็นมูฮัมเหม็ดดียอบแล้วก็เซดริกบาโดโลข้างบนใช้ราชิดอาคันบี้นะ คู่นี้แมนยูเต็ดบังคับชนะ 3 ประตู แฟนๆเนี่ยจะโอเคได้ 2 ประตูยังไม่โอเค หูอื้อข้างหนึ่งตัวชาแถบหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งดำอยู่แล้วยูเต็ดวันนี้เก็บกด
Okay.
น่าจะอัดเชอริฟในบ้านแบบยับเยินได้ 2 ลูก 3 ลูกจะดำว่าเผลอๆทะลุไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok เจ๊ดำ Official ฝากทุกช่องทางติดตามมาได้เลยนะอีหอยหลอดนะอ้าวมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันเหมือนเดิมโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย